อาอิ๋ง YouTube จ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาดูแลต้นพริกนำกันจ้า โดยมาใส่ปุ๋ยฮอร์โมนสูตรนี้เด้อจ้า ที่สิบำรุงต้นพริกของอาอิ๋งมื้อนี้จ้า ปลูกใส่ในกระถางจ้า เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันก่อนนะจ้า ว่าช่วงระยะนี้ละจ้า ที่ได้ดูแลบำรุงให้ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบแล้วก็ทางรากทางโคนทางลำต้นนำกันเด้อจ้า นี่ก็อาอิ๋งได้ขึ้นหน้าคลิปไปแล้วเนาะจ้า ว่าก่อนที่เฮาสิได้ฉีดฮอร์โมนบำรุงดอกพริก ต้นพริกในมื้อนี้จ้า เฮาก็ต้องมีการหดน้ำก่อน หดน้ำล้างพวกไอสาร พวกฝุ่นละอองต่างๆ พวกไอสิ่งสกปรกต่างๆ นั่นแหละจ้า ออกจากพวกใบ พวกช่อ พวกไอ้ดอกพริกเนาะจ้า แล้วหั้นนี่เฮาก็พ่นฮอร์โมนลงไป ก็สิเฮ็ดให้ต้นพริก ดอกพริก ช่อพริกนี่ติดดอกออกผลได้รวดเร็วจ้า เพราะว่าเขาก็สิได้กินแบบฮอร์โมนบริสุทธิ์เต็มที่จ้า นี่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเลยเนาะจ้า ว่าพริกของอาอิ๋งช่วงนี้เนี่ย ช่วงระยะนี้แหละจ้า ที่ไอ้ต้องเพิ่มฮอร์โมนให้ต้นพริกนะจ้า นี่เห็นบ่ กำลังออกดอกเยอะเลยจ้า นี่ กะลองเบิ่งเด้อจ้า กะมาลองเบิ่ง มาเอาสูตรนี้ไปใส่ลองเบิ่งจ้า นี่เห็นบ่ กำลังออกดอก ติดดอกออกช่อเต็มเลยจ้า นี่แหละ ช่วงระยะนี้แหละที่เฮาต้องการเพิ่มฮอร์โมนให้ต้นพริกเนาะจ้า นี่ แล้วก็มื้อนี้ก็สิบำรุงลำต้นไปพร้อมจ้า มื้อนี้จ้า อยู่ในการสูตรนี้จ้า ได้มาจากทางเกษตรจังหวัดเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ได้มาแนะนำ มาสอนในการเฮ็ดปุ๋ย ฉีดพ่น ต้นไม้พืชผักต่างๆบ่ว่าการเฮ็ดปุ๋ยสูตรหลายๆสูตรนะจ้ามื้อนี้ก็เลยได้สูตรนี้ที่มาดูแลต้นพริกนะจ้านี่ก็สิมีน้ำหนึ่งกะละมังจ้าเพราะว่าสิบ่แค่ฉีดพ่นแล้วก็สิหดทั้งต้นทั้งโคนพริกพร้อมจ้าบำรุงไปพร้อมๆกันนะจ้าแล้วก็สิมีนมรสจืดจ้านมรสจืดยี่ห้อใดก็ได้จ้าอันนี้ก็คือเป็นนมโรงเรียนเนาะของลูกหลานของเฮาเองจ้าที่หลวงแจกมาให้เด็กๆกินนะจ้าก็เฮาก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ตัวนี้พร้อมจ้าแล้วอันนี้ก็สิมีผงชูรสจ้า มี ผงชูรสแล้วก็สิมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้าสามารถใส่ได้อันนี้ก็สิโตบำรุงเฮ็ดให้ บำรุง ทุกอย่างทั้งหวานทั้งกรอบทั้งขั่วเหนียวทั้งติดดอกติดผลบำรุงไปนำกันเลยจ้าอันนี้คือกันจ้าก็สิเฮ็ดให้ เร่งความเจริญเติบโตต้นพืชแข็งแรงเนาะจ้า ไอ้ผงชูรสคือกันจ้านี่แหละก็คือทุกอย่างมาร่วมกันในตัวนี้ก็คือสิเป็นผลดีต่อ ไอ้พริกมื้อนี้จ้า เราให้นี่น้ำยาล้างจานก็เป็นสารจับใบจ้าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ผสมน้ำยาล้างจานน้ำเล็กน้อยจ้ามันก็สิดีเลยถ้าได้เอา ไอ้ซี่ตัวนี้มาร่วมกันเนาะจ้าอายิงก็สิใส่ไปเครื่องกล่องเลยเด้อจ้ามื้อนี้จ้า เพราะว่าก็สิบำรุงไปทั้งต้น ทั้งรากทั้งใบทั้ง ดอกทั้งผลไปพร้อมๆกันเลยเนาะจ้าฮะนี่ก็ ใส่ไปครึ่งแล้วฮะนี่ เครื่องดื่มชูกำลัง ใส่ไปอยู่ประมาณ จ้ะ1 ฝา 2 ฝา 3 ฝา จ้ะ4 ฝาจ้ะมื้อนี้ สิใส่ไปอยู่ประมาณ4 ฝาจ้ะ อาทิตย์หนึ่งก็ฉีดไปครั้งหนึ่งแล้วฮะนี่น้ำยาล้างจานอันนี้ก็คือน้ำจานอเนกประสงค์เฮาเฮ็ดเองจ้า ใส่ได้ทุกยี่ห้อคือกันละจ้ามื้อนี้ก็สิใส่ไปอยู่ประมาณ เอาเสียงอะไรเสียง เอา2 ฝาบ่เต็มเด้อจ้า2 ฝาบ่เต็มจ้า เสียงมาลึกกึกกักไปได้จักหน่อยเพิ่นต่อยบักสมหม้อ แล้วฮะนี่ผงชูรสโอ้ลืม เอาซ้อนมาตวงก็อยู่ประมาณหนึ่งช้อนตวงเด้อจ้าเดี๋ยวอาหญิงเทลงไปเลยเนาะก็สิคร่าวๆเพราะว่าลืม 1ช้อน1ช้อนตวงเด้อ จ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะได้ประมาณกะประมาณใดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮากะสิเน้นนม กับเครื่องดื่มชูกำลังเด้อจ้ะ เนี่ยมานี่ โอเค ค่ะ คน เอาซ้ำคนก็ได้เอามือคนก็ได้จ้ะ คนไปนำกันเลย นี่ให้ผงชูรส มันละลาย จ้ะผสมผสานเข้ากัน นี่กระบอกฉีดนี่ ก็สิจุ่มลงไปกอกเลย โอเค เต็มละ เต็มละ อันนี้เราก็ไปฉีดพ่นกันเลยเนาะจ้ะอันนี้ ทีนี้เราก็จะฉีดกันนะคะเนี่ย จะฉีดไปตามนี้เลยเนี่ย ตามช่อจ้ะ นี่ ตามช่อ จะบำรุง
อันนี้บำรุงอะไรคะนี่ ดอก
ดอกจะให้ติดดอกให้ขั้วเหนียว ตามดอกตามอะไรเนี่ย น้ำยาล้างจานมันก็ช่วยด้วยนะ ช่วยไม่ให้พวก แมลงต่างๆมันมาเกาะแกะ พริกด้วยใบพริกพวกเชื้อราต่างๆราดำราตัวเล็กๆอ่ะตัวดำๆเห็นไหมไม่ค่อยมีเลยเห็นไหม ถ้าเรา1อาทิตย์เราก็ มาเพิ่ม บำรุง1ครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งช่วงระยะนี้อ่ะ มันก็จะ
พวกมะนาวทำได้ไหมคะ
ได้หมด ได้ มะเขืออะไรก็ได้เนี่ยที่มันเป็นออกดอกทีนี้เราก็จะลดด้วย
อืม
ลดโคนต้นด้วย
โทษนะคะ
ใช่ เนี่ยเห็นไหม มันกำลังเริ่มออกดอกเนี่ยแหละช่วงระยะนี้แหละ ที่เราต้องบำรุง บ่อยๆนะ
ที่ว่าเพลี้ยมีอะไรบ้างนะคะมี น้ำน้ำยาล้างจาน
ใช่น้ำยาล้างจานกับไอ้น้ำขี้เถ้าเราแช่ไว้ค้างคืนแล้วก็เอาแต่น้ำใสๆ
อืม
น้ำใสๆแล้วก็มาฉีดแบบนี้แหละ
อืม
ฉีดล้างใบออกไป
อืมอันนี้บำรุงดอกอันนั้น
อันนี้ ใช่อันนั้น
ไอ้เพลี้ย
ค่ะ อันนั้นล้างเพลี้ยอันนี้บำรุงดอก รุมดอก อันนี้บำรุงดอกบำรุงผลทีนี้เรามาลดโคนต้นทีนี้ หลังจากเราฉีดเพิ่ม หลังจากที่เราฉีดบำรุง ใบดอกช่อแล้วทีนี้เราก็ต้องมาบำรุงต้นด้วย ต้นมันถึงได้ใหญ่ไงเห็นไหม ทีนี้เราก็ตัก รดไปเลยอย่างนี้นะคะ มันก็ได้กินทั้ง อันนี้ด้วยจ้ะ นี่ เท่ากับเรารดน้ำเนี่ยเห็นไหม ต้นก็แข็งแรงมันก็เลยต้นใหญ่ ขนาดเราปลูกใส่กล่องโฟมก็ยังต้นใหญ่ใหญ่เลยเห็นไหม เนี่ยนะเนี่ยเอาตัวเนี้ย เอาไปเลย นี่ขนาดตะกร้า <laughs> บางคนก็ขำนะว่าทำไมเอาตะกร้านี่มาปลูก <laughs> มันก็ทำให้พริกต้นใหญ่ได้ อย่างเป็นผู้ถังอย่างเงี้ยเนี่ย ถังอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทิ้งฮะ ยังต้นใหญ่เลยเดี๋ยวเด็ดออกนิดนึงกัน มันไอ้นั่นอะใบพวกเนี้ย ใบล่างๆมันใบเยอะเกินไป เดี๋ยวมันแย่งไอ้ แร่ธาตุสารอาหารกัน ใบไหนที่มันเสื่อมโทรมเราก็เด็ดออกนะ แล้วก็ดูแลอย่างนี้แหละ พริกเราเลยต้นใหญ่ไง เห็นไหม เท่ากับ นิ้วเลยเนาะโอเคเลยอ่ะ นี่โอเค นี่ทางนี้ค่ะทางนี้มาชมทางนี้บ้างนี่ก็ต้นใหญ่ เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวจะได้เอาไอ้ไม้มาค้ำนะเนี่ย
ใช่ ล้มแล้วเนี่ย
มันจะล้มเนี่ยมันต้นใหญ่มากต้นสูงด้วย เดี๋ยวให้เดี๋ยว เนี่ยดึงออกหน่อยเนี่ย ลดลงไป ทีนี้เราก็มีเอาดินผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ มาเติมดินให้เขาด้วยถ้าเราปลูกในกล่องโฟมแบบนี้เราเสริมดินเรื่อยๆ ถ้าเราใส่แต่ปุ๋ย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 มันก็ไม่ดีเท่าที่ควร ควรแนะนำว่าเอาดินมาเพิ่มเรื่อยๆนี่แหละเขาต้นเขาเลยใหญ่ไง เพราะว่าเขาได้รับสารอาหารเต็มที่ เราบำรุงก็เลยต้นใหญ่มากค่ะ โอเคนี่มาดูต้นนี้ เห็นไหม ต้นนี้ก็กำลังงามเนี่ยดูใบใหญ่มากเลยเห็นไหม สุดยอดเห็นเราก็มีความสุขเนาะ เห็นพริกเรากำลัง จะออกเห็นไหม กำลังจะติดดอกเหมือนกันเนี่ยโอ้ยใบใหญ่มาก เห็นแล้วดีใจเนาะ
ค่ะ
ชื่นใจ ปลูกแล้วเห็นพริกงามแล้วดีใจมากเนี่ยไอ้นี่ มาดูนี่
นี่พริกอะไรเนี่ย
อันนี้พริกอะไรนะพริกไอ
พริกจินดา
พริกจินดาเนี่ยเห็นไหม กำลังออกดอกเลยเนี่ยเนี่ยลดไปเลย ลดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีกระบอกฉีดเราก็ลดอย่างนี้เลยบำรุงไปเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ได้ใส่กล่องโฟม พริกจินดาโอเค โอเคนะคะ จ้ะ นี่อย่างนี้แหละ
นู่น
โอ้นนยังเหลืออีก โอ้เยอะ
อันนี้ก็ไม่ใช่พริกเหรอคะนี่
ใช่อันนี้ต้นเล็กพึ่งต้นเล็กใช่
เออ
อันนี้ลดให้เขาหน่อย นี่ลดให้เขาหน่อยอันนี้ต้นเล็กเพิ่งเอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวจะหากล่องโฟมมาใส่ ดูอันนี้มีกล่องโฟมเล็กนิดเดียวก็เพิ่งเอามาใส่ ก็ทำจุกจุกจิกจิกไปอย่างนี้แหละ เนี่ยต้นนี้ก็กำลังสวย สวยมากจ้ะ โอเค ฉีดพ่นแล้วมันช้า ไม่ทันใจ ตักราดเลย <laughs> นี่
ถ้าใครมีเวลาเยอะก็ชมไปฉีดไปก็ได้
ใช่ถ้าใครมีเวลาก็ฉีดไป เล่นๆไปเพลินๆไป
จะได้ชม
ใช่
ผลผลิต
ใช่ ค่ะจ้าก็ลองเบิ่งนะจ้าลองเอาสูตรนี้ไปใส่เบิ่งจ้าหาเธอพริกงามคือของอาอิงเนาะจ้ามื้อนี้ก็เฮ็ดแบบ ง่ายๆแบบนี้ละจ้า อิงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะจ้าอิงขอลาไปก่อนนะจ้ามื้อนี้จ้าสวัสดีจ้า